同学们好又来见面了สวัสดีนะคะเด็กๆระดับชั้นอนุบาลสามทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้เราชื่อออสนะคะจะพาเด็กๆไปขึ้นบทที่ห้านะคะตี้อู่เคอฟู่สีเป็นบททบทวนนั่นเองนะคะอ่ะไปดูคำศัพท์กันเลยอ่ะคำศัพท์คำแรกนะคะ跟老师读诗乌书波凹包书包书包กระเป๋าหนังสือ再来读一遍นะคะอ่านตาม老师อีกรอบนะคะ书包书包กระเป๋าหนังสือคำศัพท์ต่อมา跟老师读อ่านตาม老师นะคะปัวอีปีปัวอีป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 ากกา再来读一遍อ่านตาม老师อีกรอบนะคะปีปีปากกาคำศัพท์ต่อมา跟老师读นะคะอ่านตาม老师七烟签ปัวอีปี铅笔铅笔ดินสอ再来读一遍อ่านตาม老师อีกรอบนะคะ铅笔铅笔ดินสอ跟老师读อ่านตาม老师นะคะเตเอเตเตเตของ再来读一遍อ่านตาม老师อีกรอบนะคะเตเตของต่อมา อันนี้จะเป็นรูปประโยคนะคะ เราจะสอนอ่านก่อน跟老师读อ่านตาม老师นะคะ这是你的书包吗好，再来读一遍อ่านตาม老师อีกรอบนะคะ这是你的书包吗อืม ประโยคนี้แปลว่า นี่คือกระเป๋าหนังสือของเธอใช่ไหม这是你的书包吗ประโยคต่อมา跟老师读อ่านตาม老师นะคะ这不是我的书包再来读一遍อ่านตาม老师อีกรอบนะคะ这不是我的书包ประโยคนี้จะแปลว่า นี่ไม่ใช่กระเป๋าหนังสือของฉัน这不是我的书包ประโยคต่อมา跟老师读อ่านตาม老师นะคะ那是我的书包再来读一遍อ่านตาม老师อีกรอบนะคะ那是我的书包好ประโยคนี้จะแปลว่า นั่นไม่ใช่กระเป๋าหนังสือของฉัน再来读一遍那是我的书包อ่ะ ต่อมาเราชื่อจะพาอ่านเคอเหวินนะคะ เคอเหวิน เคอเหวินคือบทเรียนเมื่อกี้เลยที่เราซื้อพาอ่านนะคะ เรารู้แล้วว่ามันแปลว่าอะไร เราซื้อจะพาเด็กๆอ่านอีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะก็เราชื่อตูอีเปียน อ่านตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ这是你的书包吗？这不是我的书包。那是我的书包。
อ่ะ ต่อมาเราจะมาเรียนจู่สือกันนะคะ จู่สือคือคือคำประสมนั่นเอง คำประสม ประสมยังไง อย่างเช่น อ่า เราซื้อให้คำว่าหนีมา คำว่าหนี หนีแปลว่าเธอนะคะ เราจะผสมคำให้เป็นหนึ่งความหมายนะคะ อย่างเช่นเราเรียนคำศัพท์ไปแล้ว คำว่าหนีจู่สือของคำว่าหนีมีคำอะไรบ้าง คำแรกเลย จู่สือคำว่าหนีมีคำว่าหนีเมิน เอาหนีกับเมินมารวมกัน หนีเมินแปลว่าพวกเธอนั่นเองนะคะ ส่วนคำที่สองจู่สือของคำว่าหนีคำที่สองก็คือคำว่าหนีห่าว เอาหนีกับห่าวมารวมกันได้คำว่าหนีห่าว หนีห่าวแปลว่าสวัสดีนั่นเองนะคะ การผสมคำต้องผสมคำแล้วรวมกันให้มีความหมายนั่นเองนะคะ คำที่สองมามาดู จู่สือของคำว่าเมินมีอะไรบ้าง อืมวอเมินนั่นเองวอแปลว่าฉัน เมินแปลว่าพวก วอเมินพอรวมกันจะกลายเป็นคำว่าวอเมินแปลว่าพวกเรานั่นเองนะคะ คำที่สองก็คือหนีเมินหนีเมินอืมหนีเมินแปลว่าพวกเธอนั่นเองนะคะ ต่อมา จู่สือของคำว่าจืมีอะไรบ้างเอ่ย ติ๊กตัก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 อ่าเก่งมาก尺子尺子尺子แปลว่าไม้บรรทัดนั่นเอง ต่อมาจู่สือของคำว่าจือีกหนึ่งตัวคือคำว่าเปิ่นจื้อเปิ่นจื้อเปิ่นจื้อแปลว่าสมุดนั่นเอง ลืมหรือยังเอ่ยอ่ะต่อมาโอเคค่ะ ต่อมาจะเป็นการบ้านของเรา การบ้านของเรานี้อยู่ครั้งที่สี่แล้วนะคะตี้ซื่อตี้ซื่อชื่อเป็นการบ้านครั้งที่สี่อืมคำสั่งมีอยู่ว่าเช่าเสียจี้จื่อถูเหยียนเซอร์ให้เด็กๆเนี่ยฝึกคัดรูปประโยคพร้อมระบายสีให้สวยงามนั่นเองนะคะ รูปประโยคของเรามีอยู่ว่า这是我的妈妈这是我的妈妈แปลว่าอะไรคะเด็กๆอ่านี่คือคุณแม่ของฉันนั่นเอง นะคะ แล้วก็เด็กๆค่ะ เราซื้อให้เด็กๆ เขียนคำนี้ให้เราซื้อหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าเราซื้อพิมพ์ผิดไปในใบงานนะคะคำว่ามาม่าคำนี้ในใบงานจะเป็นคำนี้นะคะ ให้เด็กๆเปลี่ยนมาเป็นคำนี้แทนนะคะ มีคำว่าหนึ่งอยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้คือผิดนะคะ ให้แก้เป็นคำนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมาคำที่สอง ประโยคที่สองก็คือ这是我的老师这是我的老师แปลว่า นี่คือคุณแม่ของฉันนั่นเอง การบ้านเราซื้อมีแค่นี้ค่ะ ให้เด็กๆฝึกคัดรูปประโยคพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ มีอยู่สองประโยค ประโยคแรกก็คือ这是我的妈妈อย่าลืมแก้คำว่า妈妈ให้เราซื้อด้วยนะคะ แล้วก็ประโยคที่สองก็คือคำว่า这是我的老师这是我的老师นี่คือคุณครูของฉันนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆคะอย่าลืมเขียนชื่อ ชื่อตัวเองนะคะ ชั้นอนุบาลสาม ห้องหนึ่งเขียนเลขหนึ่ง ห้องสองเขียนเลขสอง ห้องสามเขียนเลขสามนะคะ เลขที่ใครรู้จักเลขที่ตัวเองแล้วก็สามารถเขียนมาได้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้同学们再见บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ